สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับ Cookie War นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยนะครับ เรื่องเกี่ยวกับเกมCookie War นะครับ ก็ถือว่าเป็น อีกเกมหนึ่งนะครับของค่าย Dev Sister นั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้ทางเพจนะครับ ได้ออกมาประกาศแล้วนะครับ ว่าเกมนี้จะยุติการให้บริการนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไปอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับเกมค่าย Dev Sister นั่นเองนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่รู้อนาคตเลยนะว่า เกมอื่นๆของ Cookie War เนี่ยจะเปิดให้บริการหรือเปล่านะครับ อย่าง เกมใหม่เนี่ยที่เปิดน่าจะเปิดตั้งแต่ปีที่แล้วปะเกมHello Babe Cookie นะครับ ไม่รู้ว่าเกมเนี้ยจะอยู่ไปได้นานหรือเปล่านะครับ ส่วน อีกเกมหนึ่งที่เขาประกาศออกมาแต่ยังไม่ได้เปิดให้เล่นใช่ปะก็คือยังไม่ได้เปิดให้โหลดนะครับ ก็คือเกม Cookie Run Kingdom นะครับ อันเนี้ยผมรอว่า เมื่อไหร่จะมา อันนี้ก็ต้องรอต่อไปเนาะนะ เพราะว่าเขาประกาศ 2 เกมใช่ปะที่ จะมาใหม่นะครับของค่าย Dev นะครับ ก็คือ Hello Babe Cookie กับCookie Run Kingdom ซึ่งHello Babe เนี่ยมาแล้ว ที่เหลือก็รอ Cookie Run Kingdom นะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่ง วันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับ Cookie War นะครับ เดี๋ยวเรามาดูโพสต์กันเนาะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะ เพราะว่าเกมเปิดให้บริการ ไม่กี่เดือนอะแล้วก็ปิดนะครับ คือผมไม่รู้หรอกว่าสาเหตุมันมาจากอะไร อาจจะเป็นเพราะสาเหตุคนเล่นน้อยหรือเปล่า คนเล่นน้อยอาจจะมีส่วนแต่ผมไม่ทราบ แต่ก็ ลองมาพูดคุยกันนะครับ เรามาอ่านกันเนาะ ว่าได้โพสต์อะไรนะครับ เรียนผู้เล่นเกมทุกท่านนะครับ ทีมงานขอขอบพระคุณผู้เล่นทุกท่านนะครับ ที่ให้การสนับสนุนเกม Cookie War เป็นอย่างดีมาโดยตลอด เกม Cookie War นะครับ ได้เปิดให้บริการ ให้ผู้เล่นทั่วโลกได้เล่นนะครับ มาตั้งแต่วันที่ 23 สิงหานะครับ ปี 61 นะครับ ก็เท่ากับว่าเกมนี้ เปิดให้บริการมากี่ปีละ วันนี้ เดือนนี้เดือนเมษาปี 63 ก็ เปิดให้บริการมาปีกว่าๆเองนะครับ เพราะว่า ถ้าสิงหาปีนี้ก็จะเป็นครบรอบ 2 ปี แต่เพิ่งผ่านมาได้ปีกว่าเองนะครับ ก็คือเปิดให้บริการมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวก่อนที่จะอ่านต่อเดี๋ยวขอพูดคุยนิดนึง อัปเดตมาเรื่อยๆครับ จนมาถึงเดือนมกราคมปี 2562 นะครับ อันนั้นน่าจะเป็นอัปเดตครั้งสุดท้ายละนะครับ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปหลายเดือนครับ จนเกมไม่มีอัปเดตนานครับ เกมไม่ได้มีอัปเดตนานครับ ตั้งแต่เดือนมกราคมปี 62 ยาวมาจนถึงปัจจุบันเลยครับ คือเมษายนปี 63 ตอนแรกผมก็ยังสงสัย เอ๊ะทำไมผ่านมาเป็นเดือนแล้วทำไมเขาถึง ไม่อัปเดตตัวเกมคือไม่มีอะไรใหม่เลยนะครับ ก็สงสัยนะครับ จนประกาศล่าสุดออกมานะครับ ก็คือเพิ่งโพสต์วันนี้เลยนะครับ เพิ่งมารู้ว่า จะมีการปิดให้บริการแล้วนะครับก็ถือว่าเสียดายนะเพราะว่า คือการที่เราเนี่ยทำเกมเกมหนึ่งเนี่ยกว่าเราจะทำเสร็จเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลานะครับเราก็เหนื่อยด้วยเนาะเพราะว่าการทำเกมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งเป็นอีกการทำงานหนึ่ง ของเราอย่างเงี้ยสมมุติว่าเราไปทำงานอย่างเงี้ยเราไปทำงานบริษัทใดบริษัทหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องอยู่บริษัทนั้นถูกปะเราก็ต้องทำงานนะครับ ขยันขันแข็งเนี้ยทำเกมเพื่อที่จะให้ ผู้เล่นทุกคนเนี่ยได้เล่นนะครับ แต่ก็ <coughs> ไปอีกหนึ่งเกมนะครับแต่ลาย Cookie Run เนี่ยถือว่าไม่นับนะเพราะว่าอันนั้นอ่ะลายเขาน่าจะซื้อลิขสิทธิ์ Dev Sister มานะครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยเกม Cookie Run มันเป็นของ Dev Sister แหละแต่ เนื่องจากCookie Run ภาคเก่าเนี่ยที่เป็นของเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเซิร์ฟคาคาโอเนี่ยหรือกาเกาเนี่ย ยังไม่ปิดนะครับแต่ผมไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะปิดหรือเปล่านะเพราะว่าภาคเก่ามันไม่ได้อัปเดตนานนานแล้วถูกปะล่ะนะครับประมาณนี้อ่ะเรามาอ่านกันต่อ กำหนดการปิดบริการของเกมนะครับก็คือ ข้อแรกนะครับ ปิดระบบการชำระเงินในเกมนะครับหลังการปรับปรุงระบบในวันที่16 เมษายน นะครับก็คือวันนี้เนาะนะครับท่านจะไม่สามารถซื้อสินค้าในเกมได้หลังปรับปรุงระบบในวันที่16เมษายนนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าหลังวันที่16หรือวันที่17เมษายนเนี่ยก็จะไม่สามารถเติม ซื้อไอเทมอะไรได้แล้วนะครับก็คือปิดการชำระเงินทั้งหมดในเกมนะครับ แล้วก็ กำหนดการปรับปรุงนะครับก็คือวันที่16เมษายนนะครับเวลา9โมงเช้าจนถึง10โมงเช้าก็ผ่านมาแล้วเนาะนะครับก็ น่าจะปรับปรุงเสร็จแล้วแหละนะครับ ยุติการให้บริการดาวน์โหลดเกมนะครับในวันที่8พฤษภาคมปี63นะครับในเวลา9โมงเช้านะครับก็คือหมายความว่า เกม Cookie War เนี่ยจะไม่มีใน Play Store นะครับก็คือเอาง่ายๆคือปิดการดาวน์โหลดแต่ยังสามารถเล่นได้นะครับไปจนถึงวันที่15พฤษภาคมนะครับก็คือยุติการให้บริการเกมทั้งหมดนะครับก็คือวันที่15พฤษภาคมปี63ในเวลา9โมงเช้านะครับท่านจะไม่สามารถเข้าเกมและเล่นเกมได้อีกนะครับ ทีมงานจะทำการปิด community ของเกม Cookie War นะครับและยกเลิกสมาชิกภาพใน community โดยอัตโนมัตินะครับ ข้อความหรือบทความที่สมาชิกของ community ต่างๆเขียนขึ้นจะหายไปกรุณาบันทึกข้อความหรือข้อมูลที่จำเป็น ให้เสร็จก่อนเวลาที่กำหนดนะครับ ก็หมายความว่า <coughs> พวกกลุ่ม Cookie War เนี่ยน่าจะปิดด้วยเนาะเพจก็น่าจะปิดด้วยเพราะว่าเกมมันปิดนี่นะครับ อ่ะสรุปอีกทีนึงนะครับก็คือในวันที่8พฤษภาคมนะครับจะปิด ดาวน์โหลดเกม Cookie War นะครับก็คือจะไม่มีบน Play Store นะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นได้นะครับไปจนถึงวันที่15พฤษภาคมนะครับเวลา9โมงเช้าหลังจากนั้นคือเซิร์ฟก็จะ ปิด ถาวรเลยนะครับ หลังจาก9โมงเช้าแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าเป็นน่าเสียดายนะที่ คือถามว่าเกม โอ้ยขออภัย <laughs> โฆษณาเดี๋ยวกลับมาหน้านี้ดีกว่า ก็ถือว่าเป็นน่าเสียดายนะที่ ถามว่าเกม Cookie War เนี่ยถามว่าผมชอบไหมก็ไม่ถึงกับชอบนะ แต่ก็ เล่นเพลินดีนะครับ เพราะว่าการเล่นเนี่ยมันก็หลายคนก็พูดว่าคล้ายๆกับ Line Ranger นะ แต่มันก็ไม่ถึงกับคล้ายคล้ายซะทีเดียวนะครับสำหรับผมเนี่ยก็ เล่นพอเอาสนุกได้นะครับ แต่ผมไม่ถึงกับชอบ100%หรอกเกมเนี้ยเพราะว่าเกมแนวเนี้ยผม เป็นคนไม่ได้ชอบ100%อ่ะ บางคนอาจจะชอบหรือบางคนอาจจะไม่ชอบอ่ะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วสำหรับผมก็อ่ะชอบนิดนึงนับเล่นแบบ ข้ามเวลาได้สมมุติแบบเราเล่นเกมอื่นมาหัวร้อนเงี้ยอ่ะเราก็เล่นเกมนี้ คลายเครียดก็ได้อย่างเงี้ยเนาะก็เล่นฆ่าเวลาได้เลยแบบประมาณนี้เนาะ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทีมงาน Dev Sister ทุกคนก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็คือขอให้ ทีมงานทุกคนเนี่ยอยู่สร้างสรรค์ผลงานให้ คนทั่วโลกเนี่ย ได้เล่นเกมต่อไปนะครับ ก็ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะเผื่อทีมงานได้เห็นคลิปผมไงนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับ ถึงเกม Cookie War จะปิดเนี่ย แต่ก็ยังมีเกมอื่นๆของค่าย Dev Sister ให้เล่นนะครับ อย่างเกมหลักของ Dev Sister เลยก็คือ <coughs> Cookie Run Oven Bake นะครับ รองลงมาก็จะเป็น Hello Bake Cookie นะครับที่เล่นนะ แล้วก็ ในอนาคตก็ต้องรอเกมเปิดใหม่ครับ ก็คือ Cookie Run Kingdom ไม่รู้ว่าเขาจะเปิดตอนไหนนะครับ ก็ รอกันต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนเกม Cookie Run Oven Bake เนี่ย ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะอยู่ได้อีกนานนะ เพราะว่าเนื่องจากเกมนี้คนเล่นเยอะนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือ คนเติมกันเยอะนะครับ พอคนเติมเยอะเนี่ย มันก็ถือว่าเราไปสนับสนุนผู้พัฒนาไง ให้เขามีกำลังใจในการทำเกมต่อไปนะครับ คือถามว่าคนเติมเยอะดีไหมดี มันก็เลยทำให้เกมเนี่ยอยู่ไปนานๆนะครับ ผมว่า Oven Bake เนี่ย ผมว่าน่าจะหายห่วงได้นะ ก็คือ Oven Bake เนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกหลายปี แต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้กี่ปีนะ แต่ผมว่าน่าจะอยู่ได้หลายปีแหละ เพราะว่า อีกอย่างคือ Oven Bake เนี่ยคนเล่นเยอะด้วยนะครับ แล้วก็คนเติมน่าจะเยอะพอสมควร และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ เติมมั่งแต่ไม่ได้เติมบ่อยนะครับ เวลาผมเติมแพ็กเกจเนี่ย ผมจะเติมแพ็กเกจที่ ไม่ได้แพงมาก แต่ก็ถือว่าผมช่วยสนับสนุนผู้พัฒนานะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผมเติมไปเนี่ยอ่ะก็เข้าผู้พัฒนานะครับเขาจะได้มีกำลังใจในการ ทำเกมต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆหน่อยเนาะคือ ก็ เอาจริงๆก็อยากให้ ไม่อยากให้ปิดนะจริงๆเกมทุกเกมอ่ะ อาจจะเป็นถึงจุดอิ่มตัวของมันแล้วอ่ะบางทีแบบ ยังไงอ่ะ พอคนเล่นน้อยก็มีโอกาสทำให้เกมเนี่ยปิดตัวลงเงี้ยหรือคนเติมน้อยก็มีโอกาสทำให้ เกมปิดตัวอย่างเงี้ย นะครับก็ หลายคนก็ไม่อยากให้ปิดอยู่แล้วแหละนะครับคืออยากให้แบบ อยู่ไปนานๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับก็ทุกๆคนนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยความรู้สึกของเพื่อนๆได้นะครับสำหรับ เกม Cookie War นะสำหรับผมก็รู้สึกเสียดายนะครับก็ไม่น่าปิดเลยอะจริงๆนะครับเพราะว่า เวลาผม เล่นเนี่ย ผมก็จะมาเล่นเกมเนี้ยนะครับอย่างช่วงไม่กี่วันเนี่ยผมได้ลงคลิปเกม Cookie War เนาะก็คือกลับมา cast กลับมาเล่นนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นเกมนี้นานนะครับ ไม่ได้เล่นเกมนี้นานจนแบบบางจุดผมลืมอ่ะลืมวิธีการเล่นแต่แบบบางจุดผมก็ยังจำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับ ก็เพื่อนๆสามารถมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเกม Cookie War ได้นะครับว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะครับ ว่า สนุกตรงไหนหรืออะไรยังไงก็มาแชร์ได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้าไปอ่านก็แล้วกันเนาะนะครับก็ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมคิดว่า เดี๋ยวจะ cast Cookie War เพราะว่าเซิร์ฟกำลังจะปิดแล้วก็คือจะปิดให้บริการแล้วเดี๋ยวผมคิดว่าช่วงนี้อาจจะลง Cookie War บ้างนะเพราะว่า เดี๋ยวเราก็จะไม่ได้เล่นเกมนี้แล้วนะเพราะว่าจะปิดให้บริการในวัน เซิร์ฟจะเริ่มปิดนะครับในวันที่16เอ้ยไม่ใช่ วันที่15 พฤษภานะครับปี63ในเวลา 9 โมงเช้านะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมอาจจะลง Cookie War บ้างนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นการเล่นส่งท้ายนะครับก่อนที่ เซิร์ฟเวอร์จะปิด นะครับประมาณนี้เนาะอ่ะก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามา รับชมในวันนี้นะครับก็ถ้าผมพูดผิดตรงไหนไปหรืออะไรยังไงก็ขออภัย มาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันเนาะนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันเนาะนะครับแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ